นครนายก วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการนครนายก จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการนครนายก จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แด่นักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการนครนายก ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประยุทธ์ สุขวัฒน์ ประธานบริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการนครนายก เป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนักศึกษาที่สำเร็จหลักสูตรจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน เข้ารับใบประกาศในครั้งนี้ค่ะ หลังจากรับใบประกาศแล้วนักศึกษาได้พาผู้ปกครอง ญาติพี่น้อง และเพื่อนๆได้มาถ่ายรูปหมู่ที่ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการนครนายก ได้เตรียมจัดไว้ให้ แต่มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่กำลังถ่ายภาพกันอยู่ ก็มีอาจารย์สาวิตรี โค้งสุพรรณ ที่ได้เคยสอนนักศึกษากลุ่มนี้ได้เตรียมพวงมาลัยทอฟฟี่ มาคล้องคอให้กับนักศึกษา ทำให้นักศึกษาต่างดีใจจนน้ำตาไหลนองใบหน้ากันค่ะ News24 สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน